สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จากสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้มาชวนไปเก็บไข่ไก่นะคะ เพื่อมาทำอาหารเย็นกันค่ะ วันนี้จะทำไข่เจียว แล้วก็ไปเก็บผักสลัดในโรงเรือนด้วยค่ะ อันนี้คือไข่ไก่วันนี้นะคะ วันนี้เก็บได้ทั้งหมด สิบ ฟองค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะที่เราเลี้ยงไว้ค่ะ ทั้งหมดมี แปด ตัวค่ะ เพื่อนๆลองหันมาปลูกผักทานเองกันดูบ้างนะคะ เพราะว่าผักสลัดนี่ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็เก็บทานได้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะด้วยค่ะ นี่นะคะคือผักสลัดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ